หยอดโด่งมาข้างหลังสอดมาแล้วแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟครับ อ้าวคืนไม่ดีลูกนี้หลุดเลยครับแล้วก็ยิงเสาแรกโอ้โหซาก้ามีเป็นไว้อ้อมหลังไปด้วยซาก้าเข้าซ้ายแล้วก็ปั่นลูกนี้ฉลับโอ้โหในการขึ้นเกมของสเปอร์แมดิสันต้องลงมาช่วยแล้วเสียบอลตรงนี้ก็โอ้โหลูเซฟสกี้เข้าซ้ายไหลมาที่ซนเฮืองมินเปิดมาตรงกลางได้ยิงลูกนี้แล้วก็โอ้โหเปิดโด่งลูกนี้บอลต้องปัดก่อนแล้วเข้าทางจอห์นสันได้ยิงดูติดเซฟอีกแล้วแล้วถึงเส้นหลังด้วยแล้วก็ได้เปิดเข้ากลางมายิงลูกนี้ชนเสาเข้าไปแล้วครับโอ้โห คุยกันหลายรอบเลยครับ แบบนี้เรียบร้อยครับจุดโทษครับ บูคโยซาก้ายิงลูกนี้ตรงๆเลยครับเรียบร้อยเสียบอลเร็วเหมือนกันครับแมดิสันแมดิสันมีโซนขออยู่แมดิสันไหลมาโล่งๆโซนเฮืองมินโอ้โห บอลสองบูคโยซาก้าเข้าซ้ายยิงแล้วก็โอ้โหแล้วเป่าจบเกมครับโอ้โหน็อตลอนดาร์บี้ครับ